สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน มื้อนี้อ้นก็มาเฮ็ดซุปผักพี่น้อง ซุปใส่หมกผักบั่ว หมากเผ็ดเนาะ <coughs> ใส่ขิงพี่น้อง ใส่หอมบั่วหอมป้อมลงไป ปลาแดกแป้งนัว แซ่บพี่น้อง มีปิ้งหมูนำพี่น้อง ปิ้งหมูเฮาก็ซอยแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มา มา อันนี้คือซุปผักเฮาพี่น้อง ซุปผักกับผักรวมพี่น้อง อ้นบ่ซ่างสิว่าว่าอ้นน่ะซุปผักอันนั้นผักอันนี้เด้อ อ้นก็บ่ซ่างสิว่าพี่น้องเอ้ย รวมเลยพี่น้องเด้อ มีผักหม มียอดดอกแค แล้วก็ดอกแคพี่น้อง แล้วก็ผักบ้งเนาะ ผักบั่วนำพี่น้อง แล้วก็มียอดผักบ้วงอีกพี่น้อง โอ้ย จักมียอดจักแหน่หลายพี่น้องเอ้ย ปนกันเลยอยู่ในนี้พี่น้องเนาะ ผักรวมมิตรพี่น้อง บ่าวเต้ตำอันนั้น ตำหมากถั่วพี่น้องเอ้ย โตปีด โตปีด โตปีดน่ะ คิดฮอดมันเด้ คนน้อยๆนี่เด้อ ย่อเข้า ย่อเข้าเลยพี่น้องเอ้ย เดือนนี้แฮงเต็กหมดวันที่ 28 พี่น้อง ย่อเข้าไวไว ขึ้นขามันเด้ เฮ้ย ตึ้ง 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 เอ้า ตึ้ง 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 ตัวนั้นก็แหย่ตาเจ้าของแล้วบัดนี้ ขี้ดื้อนี่ ตำหมากถั่วก็แล้วเรียบร้อยพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ
สบายดีป้าลุง
สบายดีน้อง สบายดี กินข้าวกันเดียว
เอาแม่ตุ๊กแล้วแน่ อ่ะ จุ๊บก่อนเลยลูก
ตั้งนี่ลูก ตั้งนี่ เออ ตั้งนี่เทิงอยู่ละ หนึ่งเอาเลยเด้อ
เอา
ตุ๊ก ตุ๊กแม่ เอาจิบขอไปอยู่ตะคนเอาแม่
เกี่ยงเหลือหลาย
ขอหน่อย
บ่ ติดหน่อยมาพี่ก็ได้ มันจะบ่บังพ่อกับแม่ เจ้าตั้งส่วนนั้น เอาออกเป็นมา
เอาก่อนเลย
ไป ไป สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน ซุปผักพี่น้อง แซ่บเด้ ซุปผัก
นี่นี่เขามาเกลี้ยง เกลี้ยง เกลี้ยงห้อย เบิ่งพ่อแก้ให้ พ่อแก้ให้ เบิ่ง เบิ่งพ่อแก้ให้ เป็นเสื้อใหม่กินมาเกลี้ยงเลย
เออ เนาะ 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 พอนะ มันส้ม
พอแล้วลูก พอ พอแล้ว ซื้อหลายแล้วตัว อืม
หมากน้อยละส้มหมากใหญ่ละหวาน
อืมอ๋อ
มันจังเอาหมากใหญ่มั้ง
มึงเหรอ มือ กิน มันมาปล่อยลงกับเป็นขากล้องมันเอาเฮ้ยยาแล้วพูดมากินจนเราก็อิ่มแล้ว นี่กินสบาย
ขาดน้ำตาลพอ
อืม พ่อจนตาจองร้ายแล้ว อืมอืมอืม เปื้อนแห้งไปดองตัวโตกินแล้วไป เอาลงถูดำเออเอาไปเอา เออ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  อืมอืมอืม กระดูก กระดูกกระดูก
ลูก
คือ
อืม แซ่บอยู่พัก อืม มือในผัก พอดีเช็ดเวียดกันนะ
กับเลือกเป็นกับนี้
นะน่าไปย่อง เฮ้ยไปแก้แบบอะ แบบไหน
มื้ออื่นตอนแรกมันบ่
ได้
แกะแบบ
อืม
หรือว่าไอ้หน้าเป็นคนแกะ
อืมไม่ได้ เอาเป็นชูงได้ ตัวน้อย
เก่าก็นี่นะจะว่า
เอาข้าวเย็นลูก
นอนหมู หมูเออท่ามือ
ข้าวเย็นลูกเอ้ยนี่พ่อแม่ก็กินนำกันนี่
เอาคืนกี่ดินเอามือท่าหมูท่ามันหมู เออ บ่ได้เนี่ย อืมอืมเอา เอาไปไปหนึ่งไปไป ไป ไปไป ไปเริ่ม
อืม อืมแบบ
หัว
ไป เนาะ มาพอมา เปื้อนแห้งเลยโบโตนี่ ไม่ยังไม่ยังไม่ยังอีก ไม่ยัง
หมดนะ
มีนะ ปลาแก้วบ่
ล่างล่างไปล่าง
มามามาโอ้ยเนาะ
นี่เราเป็นเราทำบุบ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 พอแล้วแบบอะไร ตกใจเลย
เช็ดเอาเช็ดเสื้อพอแล้วเช็ดเช็ดเช็ด
คุ้มเจ็บเนาะ
มันตกใจมันเห็นเหตุแบบนั้น
ตกใจ มันแบบท่านใช่
อืมทำเลย
ไปถึกฝ่ามือแล้วโอโตนี่บริฟังหูทุกความเล่นโอโตนี่
โอ้ย
เบิ่งเลย ตอนเห็ดไปบ่ได้ถ่ายพี่น้องไอ้อ้นก็ได้
5 นาที 5 นาทีปลาย ตายจอมลงเต็มแล้ว กินเยี่ยมแล้วก็ได้พี่น้องแต่ได้มันไวดอกกินข้าว ตัวปวดพี่น้อง หาจับนั่นจับนี่มาแล้วก็มาให้สมู ย่านแล้วย่าน ไม่อยากกินสบายพี่น้อง ได้มันน้อยๆอดเอา เติมซ้ำมันใหญ่ครับว่า จับขากล้องบางทีก็ จับหางหมด นี่หน่อย บ่แม่นสิไปเล่นซื่อๆแล้วพี่น้องมากไปเอาขากล้อง ถ่ายคลิปก่อน
อืม
มาจับไม้
อืม
อืม
แซ่บ อืม เบิ่งไว้
เปิดเพลงเปิดเพลงก็เต้นโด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 เมื่อยโอ้เจ็บหัวโอโต้เว้ย เออ
อืมจักว่าเนาะ ค่ะจักว่ายังไม่เบ็ดไม่อยู่เลยโอ้ย โอ้ยปวดเท้า
ตัดหัวโหลนยังมึนเนาะรู้สึกว่ามึนเนาะ ดื้อพี่น้องตัดหัวโหลน อือพอ ไปเสียเปลี่ยนเสื้อแล้วเนาะ เปลี่ยนเสื้อล้างมือ
มันตั้งมาตั้มมากว่า มีสองอย่างเออ
ฮะ ของข่อยได้ตัวนี้ ตัวกรอบๆปิ้ง
ตำถั่วแซ่บเนาะ
กินหมดแล้ว
อาจัวน้อย
อาบไปแล้ว
กินหมดก็ใส่ตู้ไปโรงเรียน กับโอโต้กับปลาดุกมันเอาใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็นอุ่น
โอ้ย ปลาไปยัง น้ำมันโดดเนาะ
ป้อน ป้อนดี
แม่ไม่กิน มันกระโดดใส่เลย
ป้อนดี
มันไม่น่ะ
โอ้ย
กระทงแกใส่ออกมา เกิดตัวโลก ได้ แม่เอากระเบนกระเทียมกุ้งทำไมอ่ะ มันปีนได้
คือเจ้าแก้ว แก้วมันเสือข่อยเนาะ เจ้าแก้วมันเสือข่อย
แปลก
ๆ บ่ 248994
ค่ะ คือ
9 นาที 27 28 แล้วเด้
จับเวลา ป้อง ออโต้เห็นนิสัยบ่ดีอีหลี ออโต้เนี่ย โอเค พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ พ้อคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
<laughs>